พี่อะ อย่าร้องไห้นะ ฉัน ไม่จริงอะ ไม่ ไม่จริงอะ เลือดเหรอ นี่ เธอตื่นหรือยังอะ
เจ็บจัง ที่นี่ ที่ไหนล่ะเนี่ย
ที่นี่บ้านฉันเองอะ
ขยับตัว ไม่ได้
นอนพักเถอะ เจออะไรมาค่อยคุยกัน
แม่ภูมิใจมากเลยนะที่มีลูกสาวอย่างเอลิน อย่าทำให้แม่ผิดหวังเหมือนกับยายเด็กนั่นล่ะ
หนูไม่ทำให้แม่ผิดหวังอยู่แล้วค่ะ
คุณแม่คะ เอล ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
แกไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังคุยกับเอลินอยู่ แล้วอย่ามาเรียกฉันว่าแม่ มันน่าขนลุก
ทำไมทุกคนถึงเกลียดเอลล่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเรียกฉันว่าแม่ ลูกอย่าไปยุ่งกับนางนั่นมากนะ
หนูไม่ยุ่งกับยัยนั่นอยู่แล้วค่ะ น่ากลัวจะตาย
ดูนั่นสิ ปีศาจน้อยของหมู่บ้านเรา
น่าสมเพชจริง ๆ เอล แกคิดว่าถ้าแกนั่งร้องไห้อยู่ตรงเนี้ย ทุกคนจะเปลี่ยนไปเพราะน้ำตาของแกงั้นเหรอ
เอลิน เอลไม่เข้าใจเลย ทำไมทุกคนถึงเกลียดเอลด้วยล่ะ
บางทีมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลหรอกเอล บางคนก็เกิดมาเพื่อถูกเกลียด แกก็คือหนึ่งในนั้น
คุณแม่คะ เอลขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมคะ
อะไรอีก อย่ามากวนเวลาของฉันกับเอลินได้ไหม
ทำไม แม่ถึงเกลียดเอลล่ะ เอลทำอะไรผิดเหรอ
<laughs> ผิดอะไรนะเหรอ ก็เพราะแกมันไม่สมควรเกิดมาตั้งแต่แรกไงล่ะ
บางทีมันคงเป็นความผิดพลาดของโลกนี้ที่สร้างแกขึ้นมา
แล้วจะทำอะไรอีกล่ะ อย่าคิดทำตัวน่าสมเพชไปมากกว่านี้เลย
คุณแม่ได้ยินที่หนูพูดไหมคะ หนูอยู่ตรงนี้ค่ะคุณแม่
เอ๊ะ ลิน หนีไป อย่าอยู่ตรงนี้ ทำเพื่อแม่เป็นครั้งสุดท้ายฉันนะ
หนู ขอโทษนะคะคุณแม่ เอล ทำไมถึงทำแบบนี้ เอลฟังเอลินก่อน เราเป็นแฝดกันไม่ใช่เหรอ อย่าทำแบบนี้กับเอลินเลยนะ
น่าเสียดายจัง ถ้าเธอดีกับฉันมากกว่านี้ เธออาจจะรอดก็ได้นะ เอลลิน เอลไม่เข้าใจเลย ทำไมทุกคนถึงเกลียดเอลมากถึงขนาดนี้อ่ะ ทำไมอ่ะ บ้าบอใช่ไหม ฝันอะไรเนี่ย
ฝันร้ายสินะ
รู้ได้ยังไงน่ะ
ก็ที่นี่มันบ้านของฉันนี่
ว่าแต่คุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าคะ
ฉันเป็นแวมไพร์ พ่อคะ หนูเป็นแวมไพร์เหรอคะ
ใช่แล้วลูก ลูกพ่อต้องคุมพลังตัวเองดี ๆ นะ
ค่ะพ่อ
นี่นี่นี่หนูเผาอะไรจ๊ะ
แวมไพร์ค่ะ
เผาน่าเกลียดทั้งตระกูลจริงๆ
ไม่เอา
เผาตายซะเถอะไอ้พวกผสมตายไปซะหุบปาก
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
พ่อคะ พ่อจะกลับมาไหม
กลับมาสิ
นี่นี่ เผ่าของเธอเนี่ยเจ๋งดีนะ